แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่
ครับผม
กินข้าวมันแซ่บเลยเนาะ ทีมงานวัยรุ่น พากันมาเฮ็ดหยังเกาะ น้องคิม พากันมาทำอะไร
มาติดไฟ
โอ้ มีแต่วัยรุ่นนะ งานเขามื้อไหนนี่
วันที่ 2 แล้วครับ
2 ถึงวันที่
8 ครับ
มาได้ครับพี่น้อง เทศกาลกินปลามูล กำลังเตรียมงาน อยู่ตรงสะพานมูล ข้ามไปอำเภอชุมพลบุรี ทีมงานพักผ่อนกินข้าว กินน้ำ เหลือจักต้น นี่ครับ ทีมงานมารับงานประดับเด้อ ประดับต้นไฟ ประดับสวนนะครับ ไฟเสาไฟระโยง 2 มื้อแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้มายามทีมงานครับ ทีมงานมาทำอยู่นี่ 2 วันแล้ว มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจเนาะ ติดต่อได้ครับ ยังบ่แล้วนะครับ เพราะว่างานวันที่ 2 ถึง 8 นะครับ <coughs> ที่สะพานมูลเนาะ อยู่อำเภอสตึกนะครับ แต่ช่วงนี้ก็มาได้นะครับ ร้านค้าร้านขายก็มาแล้วนะครับ จัดเป็นทุกปีนะครับ อยู่อำเภอสตึกก็จะมีสองงาน ก็คืองานแข่งเรือเนาะ แล้วก็เทศกาลกินปลามูล งานกาชาดนะครับ แล้วก็งานเจ้าพ่อหลวงอุดม ปีนี้ส่วนเพิ่นได้หยังงั้นนะครับ เราติดตามเอา <laughs> มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศ มาฝาก
นี่แหละ แล้วก็มีอันนั้น สบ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 เดินเนาะ นี่ เปิดออกอันนึง มันออกเอา เว้ย งานเข้าเลยที
เว้าพื้นไผ เว้าพื้นลูกพี่บ่
ว่าอันปลั๊กแม่ป่า
เป็นหยัง
มัน
บ่ได้คุณภาพ
ซื้อยี่ห้อถืกมาโพดว่า
ถ้ามันเป็นไม่ปุ๊บมันจะมีเนาะเรามีเกี่ยวตัวนึงแม่นบ่ครับผม
นี่ยี่ห้อหยังเอา
สอดสอดอันนี้มัน นี่หัวลงไป
นี่ล็อกอยู่บ่นี่
อืม
นั่นแหล้ว
เบิ่งมันเสียบ่ เปิดเบิ่งชุดใหม่เบิ่งกันนะ
เอาสลับมันต้องมีสลับกันอยู่หรือเปล่า
เออ
บ่นะผมบ่นะ
แกะเบิ่ง แกะอันใหม่เบิ่ง เขาจะฟ้องร้องแต่ว่าของเขาเสียเห็นบ่
ยากเลยเนาะ
มันบ่น่ะมันต้องมี เฮีย นั่นเอามือห้องไว้น่ะคิม เห็นบ่อยู่นั่นล่ะ
เป็นบ่บัดนี้
คือเก่า
เป็นก็
เปลี่ยนสีสลับกันไม่ได้อีกใส่ไม่ได้อีกแล้วนี่
ใช่ยังไงได้ดิ
มันติดเซ็งสิ
แสดงว่ามันให้บัตรเกียววะ
แม่น
บ่นะ
บัตรกีใส่ดากมันนี่
บ่ถ้ามันจะเฮาจังซี่เฮาต้องหมุนปีกใส่ปีกออกมาข้างนอก
ว้าถือต้องก็หมุนนั่นล่ะโอ้ย
แม่นอีหลี
พวกนี้บัดกีคิม
ใส่นี่
ครับผมมันเป็นจังซี่ครับผมมันบ่มีหม้อง
พันน็อตเลย
ครับปกติมีน็อตตัวนั้นแล้วก็มีอัน
แม่นต้องบัตรกีใส่ดากมันวะนี่
น็อตตัวนึงก็เสียบเข้าไปนี่ก็หมุนได้เลยแม่นบ่ครับ
พวกนี้บัดกีพ้องบัดเกียว
เออ
แม่น
เอา
อันนี้มัน
เฝ้าไปเฝ้าแล้วยังไงยังบ่รู้เลยต้นใดสิขึ้นแหน่
ตัดบัตรเกียร์
ต้องอัน หมุนน็อตตัวนี้เสียบนั่นแล้วก็อันเอาอันทองแดงมาพันใส่ตัวนี้ก็หมุนน็อตลงไปครับผม
อืม อืมอืม
มานี่แป๊บนึง
อืม
เนี่ยมันเฮ็ดน็อตมาอย่างวะถ้าว่าบัตรกีไหม
ก็จะได้ อ๋อเขาก็โค้งเด้
โครงข้างล่างอะ
เออ
นี่แหละหมุนน็อตขึ้นมาเขาก็
ใส่ทางล่างอ้อมมาทางถึง
ใช่ น็อตลงมาปุ๊บโค้งมาปุ๊บมันจึงนั่นได้
เราอ้อมขึ้นมา เขาให้ใส่ทางล่างคิม มันค่อยแน่น เสื้อหมอเรียนมา
แป๊บนึงครับโอ้ มาอยู่
เออใส่ข้าง
ในทางหลังเขาเอาสายไฟขึ้นมา
แม่น
ล่าง
ถึง
แม่นเอาสายไฟขึ้นข้างเทิงใส่ข้างหลัง
บ่ต้องขึ้นทางเทิงมันเป็นสวิตช์มันเป็นตัวเมียตัวมันตัวผู้
อืม แม่น
จะสูตรได้เป็นสูตรได้เว้ย
เออนั่นแหละลองใส่ตัวล่าง
นี่แหละปุ๊บ ใช่คือเกี่ยวตัวนั้นแล้วก็หมุนตัวนี้แน่นๆแล้วก็โอเคได้
โอ้ โอ้กูเบื่อวิศวะได้ปะ เกือบถือฟ้องวะ โอ้
เรียบร้อยหมด
เอ้ย เอาของแท้มาเถอะบ่หือ
เฮ้ยขี่มาเลยป๋า
รับมาหลายปานใดงานนี่ ผู้รับงาน ถ้าพี่น้องสนใจนี่
ทั้งเวที ทั้งเครื่องเสียงทั้งไฟประดับ 185,000
คุ้มบ่ล่ะจังมือ
185,000ก็พอได้นี่อยู่
ฮะ
พอได้ทุนไถไป
ได้ชื่อได้เสียง
180,000แต่ส่ำนี้เขาก็ว่านี่ละ
ว่าแพง เอาขอถ้าเบิ่ง ทีมงานนะครับ
บ่เกี่ยวกับรอบนอกเด้
เอาเฉพาะในเบื้องนี้ของเขา
ตรงในทางนี้
เสาแมนเบิดว่าจะเป็นไฟ
แม่นทางนอกอีก 80,000
ของเขาบ่
แม่น
อ๋อนี่เฮ็ดเมื่อคืนนี่ เอาเพิ่มมาลุ้นว่าเหลือบ่เหลือ มื้ออื่นก็ลงเครื่องเสียง วันที่2วันที่1ยามมื้อคืนแม่นบ่
โตที่ยายไว้ก็ใส่เบิดแล้วเนี่ย
ลง ใส่เบิดแล้วบ่
แม่ครับ
แต่ มันยังมีต้นหลังๆข้างๆต้น
แน่ใจตัว
แค่ครับ
แน่ใจแล้วตัว
ครับ สิไปใส่สายไฟอีกบ่ล่ะ
เดี๋ยวก็สายไฟมันได้ไปใส่อยู่นี่
ตามกันไปกัน
ทีมงานวัยรุ่นอันนี้รุ่นสุดแล้ว รุ่นโบราณมีอยู่ผู้เดียว
โอ้เวลาคนเดียว
หัวหน้าเด็กน้อย
เป็น
อันนี้เป็นยังไงนอนน้อยแต่นอนนะ ฮะ
เออ
มันเห็นยามมื้อเว้นบ่ได้ดิมันฮ้อนนะ
บ่ได้
เฮ็ดไฟมันก็ต้องเฮ็ดยามมื้อคืนเนาะก็สิฮู้ว่าอันใดติดบ่ติดเนาะ
บ่หลับบ่นอนแล้วครับ
เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
ย้ำ
เออมันก็สิเบิ่งว่างามบ่งามเนาะ
พวกผมอันนอนตะเวนครับผมตะเวนขึ้น
เออ
นอนตะเวนตะเวนขึ้นครับผมเว้ยตะเวนตกเนี่ยนอนตะเวนตะเวนขึ้น
ไปเถียงกันรู้เรื่องไป ฮะ
สบายไหม
ผมนอนตะเวนตะเวนขึ้นเอ้ยตะเวนตกนี่ตะเวนขึ้นนอน
เถียงกันรู้เรื่องแล้วบ่ได้แล้วบ่
ครับ
เออแก้ว
ไหนซิมซิมใส่ใน
ได้แล้ว
ใส่ใน
ฝากเนี่ยนะครับพี่น้อง ประชาสัมพันธ์งานนะครับ เทศกาลกินปลามูลอำเภอสตึกนะครับ งานกาชาด งานกินปลามูล ปลาอยู่ไสวะ
มากับในตลาด นี่เอาในตลาดมา
เออ
นี่กินแล้ว
นะครับมีของขายหลายอย่าง มหรสพเปี้ยเหมือนเดิม อำเภอสตึก
มื้อแรกเฟิร์ส ที่สอง ผู้ใดวะ แต่ว่ามื้อสุดท้าย หมู่บ้านวิเศษศิลป์ฟรี หมอลำฟรี
อาญะ ตามนั้นตัว แล้วก็วันที่2ฝากพร้อม ฮักน้องสองเมา
สองเมา
ผู้ใดห้อง
ฮะ
ผู้ใดร้อง
เอาดอกสองเมาบ่แม่นดอกลงมาลาบ่
บ้าบ่อันนั้นฮักน้องตอนเมาตัวนี้
แต่
ฮักน้องสองเมาก็ต้องที่น้องปอหัวเฮาตัว
อ๋อ แดงฆาตกร
แดงจิตรกรบักฮามึง
ไม่มีหลอก
มื้อนี้ไปบ้านเรามาแล้วนะครับ ไป พอดีเมียเราก็ตัดอ้อยแล้วพอดี เราตัดอ้อยโยนเนาะ
อ๋อเราอยู่บ้านอยู่แม่นบ่
เมียเราอยู่ครับเพิ่นแล้วพอดีล่ะ วันมื้ออื่นบ่วันที่1อะ บอสโจสิไปเยี่ยมไปยามหา มาไหว้ ขอพรอ้ายเพิ่น นะครับ ก็อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ไป
เอาบ่โจสิมา
เว้ากับยายเว้าบอกกับยายกับพี่เราแล้วล่ะ เพราะบ่มีคนไปเยี่ยมไปหาเพิ่นโดนเนาะแม่นบ่ ตั้งแต่ไอ้แดงเราเสีย ไปเราก็อยู่ผู้เดียวเนาะ เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมีไปพอลำพังนะครับ บัดนี้ก็ธรรมดาล่ะก็มากหน้าหลายตาจากผู้ใดเป็นไผเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ บัดคนฮู้จักแท้ๆมีแต่ไอ้แดงเนาะแม่นบ่ เฮียเราก็อยู่บ้านนะ อยู่บ้านเพิ่นก็บ่รู้นะครับอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านๆก็ถือว่าไปให้กำลังใจนะครับ
เอาสายใหม่ในเร็วเอาสายใหม่แน่ตัวใดที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดออกมาเลย บอลได้ยินบ่บอล
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องดีๆ เพื่ออะไรดีๆจะดีขึ้นนะครับ
เหลือแค่นี้ติ
ฝากพร้อม นะพี่น้อง
ตัวอื่นเขาเฮ็ด